ครับพบกับ Money Fitness The Series ในตอนที่ 9 นะครับ ในตอน หลายตอนก่อนหน้านี้นะครับเราได้คุยกันถึงเรื่องของการจัดทำงบการเงินนะครับวิธีการจัดทำงบการเงินการดูงบการเงินนะครับในตอนนี้เนี่ยเราจะมาประยุกต์ใช้งบการเงินให้เกิดผลจริงกัน นะครับ เรื่องแรกที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องของการบริหารจัดการสภาพคล่อง นะครับถ้าจำได้ผมเคยพูดถึงเรื่องของคำศัพท์สำคัญในโลกการเงินนะครับซึ่งมีอยู่2คำนั่นคือสภาพคล่องกับความมั่งคั่ง ความเชื่อมโยงของคำศัพท์2คำนี้ก็คือว่า คนเราจะต้องมีสภาพคล่องที่ดีก่อน นะครับถ้ามีสภาพคล่องดีเราก็จะมีโอกาสที่จะมีความมั่งคั่งได้ ถ้าสภาพคล่องยังไม่ดีก็ไม่ต้องฝันไกลถึงความมั่งคั่ง นะครับ ทีนี้เราจะบริหารสภาพคล่องเรายังไงเพื่อที่เราจะได้เริ่มสะสมความมั่งคั่งสักทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาตรวจสอบกันดูครับว่า ทุกๆวันนี้เนี่ยเรามีสภาพคล่องที่ดีหรือเปล่า จะดูว่าสภาพคล่องดีไหมก็ต้องกลับไปดูที่การบริหารรายรับรายจ่าย นะครับกลับไปดูที่โครงสร้างงบรายรับรายจ่ายกันอีกสักครั้งหนึ่ง คนที่มีสภาพคล่องดีเนี่ยนะครับก็คือคนที่มีเงื่อนไขครบ2ประการดังต่อไปนี้นะครับ1คือในแต่ละเดือนเนี่ยท่านสามารถออมเงินได้ขั้นต่ำ 10% ของเงินที่หาได้ เงินที่หาได้นะครับ ใครหารายได้ได้มากกว่า1ทางก็ต้องรวมรายได้มาทั้งหมดและคิด 10% ใครหารายได้ได้เดือนละหมื่น ก็ควรจะเก็บได้สักเดือนละพัน เป็นอย่างน้อย ใครเก็บได้ 20,000 ก็ควรจะเก็บได้เดือนละ 2,000 เป็นอย่างน้อย นะครับออมให้ได้ขั้นต่ำ 10% และ หลังจากตัดออมไปแล้วเนี่ยคุณก็ใช้จ่ายของคุณไปเมื่อถึงสิ้นเดือนคุณจะต้องมีเงินคงเหลือเป็นบวกด้วย ยากไหมฮะ บวกมากบวกน้อยไม่สนใจนะอย่าติดลบก็พอ นะครับอย่าติดลบก็พอลองดูตัวอย่าง สมมุติสักคนหนึ่งนะครับคนสักคนหนึ่งเป็นพนักงานประจำมีรายได้ 25,000 พอได้รับเงินเดือนปุ๊บคนคนนี้ตัดเก็บเดือนละ 2,500 ทันทีเห็นไหมฮะนี่คือออมขั้นต่ำหรือออมอย่างน้อย 10% จากนั้นเขาก็เอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายคงที่ แล้วก็บริหารรายจ่ายในเดือนนั้นๆเนี่ยตามค่าใช้จ่ายผันแปร เบ็ดเสร็จสิ้นเดือนมีเงินเหลืออีก 1,500 บาทไม่ติดลบ อันนี้ต้องควบคุมให้ดีนะเราพูดถึงเรื่องการบริหาร รายรับโทษทีฮะรายจ่ายประจำวันไปแล้วนะครับ ทีนี้เงินคงเหลือเนี่ยคุณจะเอาไปใช้จ่ายนะครับไปช้อปปิ้งไปกินอะไรอร่อยๆก็ได้ หรือคุณจะเอาอีก 1,500 บาทที่เป็นเงินเหลือเนี่ยไปโปะหรือสะสมในเงินออมเพื่อให้ออมได้เร็วขึ้นก็ยิ่งดี นะครับนี่คือตัวอย่างของคนที่มีสภาพคล่องที่ดีถ้าเป็นแบบนี้ได้ก็สวยเลยนะครับ แต่ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยนะครับคนเรามันชีวิตมันไม่ได้เรียบง่ายแบบนี้ มันมี นะครับรายรับพิเศษเข้ามามีรายจ่ายพิเศษเข้ามาในแต่ละเดือนนะครับลองดูตัวอย่างของงบอันนี้นะครับ อย่างคนนี้เนี่ยนะครับเดือนมกราคมก็จะมีโบนัสเข้ามา มีนาคมต้องชำระหนี้กยศ.พฤษภาคมต้องจ่ายประกันชีวิต นะครับ มกราคมมีโบนัสเข้ามาก้อนใหญ่ 50,000 สิ้นเดือนเป็นบวกนะครับ กุมภาพันธ์ปกติเป็นบวกมีนาคมติดลบเมษาปกติพฤษภาคมติดลบอันนี้แหละเราต้องมาเริ่มพิจารณากันแหละ นะครับ อันดับแรกคนคนนี้มีสภาพคล่องดีไหมก็ดูเงินออมเห็นไหมฮะมกราคมมีเงินเดือน 25,000 โบนัสอีก 50,000 ก็ตัดเก็บ 7,500 กุมภาตัดเก็บ 2,500 เพราะเงินเดือนเป็นไงฮะเข้าปกติ มีนา 2,500 เมษา 2,500 พฤษภาก็ 2,500 ผ่านเกณฑ์ก็คือมีเงินเก็บ อย่างน้อย 10% อันที่2ก็ต้องมาดูว่าเงินคงเหลือเป็นบวกไหมมกราเหลือเฟือเลยกุมภาบวกมีนาคมกับพฤษภาคมมาติดลบ นะครับอันนี้ถือว่ามีสภาพคล่องที่ไม่ดีเลยหรือเปล่าอันนี้ต้องคุยกับเขาครับว่า มีนาคมกับพฤษภาเนี่ยจะทำยังไง นะครับถ้าเขาตอบว่า ยังไม่รู้จะเอาเงินจากไหนนะครับก็อันนี้ก็เข้าข่ายอาจจะเสี่ยงแล้วว่าสภาพคล่องไม่ค่อยดี แต่ถ้าเขาบอกว่าพี่ดูมกราคมผมสิ เงินคงเหลือผม 46,000 ผมมีภาระในมีนาคมเพิ่มมา 10,000 มีภาระในพฤษภาคมเพิ่มมา 20,000 รวมเป็น 30,000 เงินสิ้นเดือนมกราคมนั้นสามารถไปเคลียร์ได้ ทำให้ผมไม่ติดลบ อย่างนี้พอไหวเป็นเขาอาจจะตั้งงบโดยเอา 46,000 ในเดือนมกราคมนั้นนะไปเป็นรายรับ นะครับในเดือนมีนาคมเพิ่ม 10,000 แล้วก็เพิ่มในพฤษภาคมอีก 20,000 เพื่อให้เดือนนั้นเป็นไงฮะสมดุลก็ได้ แบบนี้ก็ยังถือว่าสภาพคล่องพอไหว นะครับถ้าตอบได้จัดการได้นะ แต่ถ้าอย่างนี้หนักเลย นะครับมกราคมมีรายรับก้อนใหญ่แต่ก็มีอะไรไม่รู้มารุมมาตุ้มเต็มไปหมดนะสภาพคล่องในเดือนนั้นเป็นไงฮะ ติดลบฮะ เพราะว่าถ้าดูเนื้อจริงๆแล้วเนี่ยโบนัสรับมา 50,000 จ่ายประกัน 30,000 ชำระหนี้ 20,000 ก็หมดในตัวมันแต่เงินเดือนนะ 25,000 ค่าใช้จ่ายคงที่ 18,000 ค่าใช้จ่ายผันแปร 12,000 พูดให้ง่ายรับ 25,000 แต่จ่าย 30,000 ทุกเดือนติดลบเดือนละ 5,000 ไอ้พวกนี้หนักแล้ว หนักแล้ว แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าชีวิตคนไทยเป็นแบบนี้เยอะมากเพราะเขาทำตัวเลขมาแล้ว 54% ของคนไทยไม่มีความสามารถในการออม เกินครึ่งนะฮะ ไม่มีความสามารถในการออมแปลว่าอะไรแปลว่า เก็บเงินไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียว น่ากลัวมาก นี่คือเทรนด์ที่น่ากลัวมากของประเทศเราเนี่ย เป็นประเทศแห่งการใช้จ่ายมากนะครับ ถ้าใคร ออมก็ไม่ได้แถมยังติดลบทุกเดือนครับเราต้องมาคุยกันแล้ว ท่านเป็นคนที่มีปัญหาสภาพคล่อง คำถามคือจะแก้ยังไง นะครับกลับมาดูที่โครงสร้างครับงบรายรับรายจ่าย เริ่มจากรายรับตัดเก็บออมมีค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นเงินคงเหลือ สภาพคล่องไม่ดีมันไม่มีเงินเหลือ ก็แสดงว่ารายรับน้อยไป รายจ่ายมากไป ท่านก็ต้องทำตรงกันข้ามเพิ่มรายได้ ไหวไหมฮะ ทำงานประจำแล้วก็อาจจะต้องมีงานพิเศษ บางคนบอกโอ้โหไม่ไหวทำงาน5วันก็เหนื่อยแล้วมันจะเอาเวลาจากไหนนะครับ ไม่รู้จะเอาแรงจากไหนนะครับพวกนี้จัดอยู่ในกลุ่มนะฮะลำบากแล้วยังไปฮะชีวิตลำบากแล้วยังไม่รู้ตัวอีกนะครับ ถ้าเพิ่มรายได้ไม่ไหวก็ต้องมาลดรายจ่าย นะครับแต่รายจ่ายที่เราควรจะลดนั้นควรจะโฟกัสไปที่รายจ่ายคงที่ ทำไมถึงไปโฟกัสที่รายจ่ายคงที่ เพราะเป็นรายจ่ายที่มีทุกเดือน คุณสร้างหนี้บัตรเครดิตคุณชำระขั้นต่ำคุณต้องจ่ายไปหลายๆเดือน คุณไปผ่อนสินค้าฟุ่มเฟือย ดอกเบี้ย 0% 10 เดือนคุณต้องจ่ายมันไปทุกเดือน คุณซื้อบ้านคุณผ่อนบ้านคุณต้องจ่ายมันไปทุกเดือน30 ปี รถคุณต้องจ่ายมันไปทุกเดือน5 ปี 6 ปี 7 ปีแล้วแต่ เห็นไหมฮะเพียงถ้าไปจัดการที่รายจ่ายของที่มันจะทำให้เป็นไงฮะ เราสบายไปตลอดได้ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่ามาโฟกัสที่รายจ่ายผันแปรได้ไหมก็ควรจะทำควบคู่กันไปด้วยฮะแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบไปทุกเดือนอย่างเช่น เดือนนี้เราเกิด รู้ว่านะครับเราชีวิตเราแย่เดือนนี้เราประหยัดหน่อยเดินทางใช้รถเมล์ กินมาม่าเยอะหน่อย มันก็อาจจะประคองเดือนนี้ไปได้พอเดือนนี้จบทำยังไงฮะเดือนหน้ามันก็ยังติดลบอยู่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นการแก้ในส่วนของค่าใช้จ่ายผันแปรนั้นมันไม่ได้ขยับอะไรมากเท่ากับการแก้ในส่วนของรายจ่ายคงที่ซึ่งรายจ่ายคงที่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากสิ่งที่เรียกว่าหนี้สิน เพียงถ้าจะจัดการรายจ่ายคงที่ให้ได้ท่านต้องบริหารหรือจัดการหนี้สินให้เป็น ซึ่งเราจะคุยกันในตอนต่อๆไป นะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยผมอยากให้ท่านเก็ตไอเดียก่อนว่าท่านวิเคราะห์และเช็คสภาพคล่องตัวเองได้ไหม คอยหมั่นดูแลได้ไหมถ้าใครในวันนี้ลองตรวจแบบที่ผมแนะนำไปและพบว่าสภาพคล่องดีก็กรุณาครับ รักษาสภาพคล่องให้ดีต่อไปอย่างนั้น ถ้าจะมีหนี้จะก่อหนี้คิดให้ดี นะครับอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่อยากได้รถคันใหม่ใจเย็นๆคิดให้ดี ว่าถ้ามีโทรศัพท์นั้นเข้ามาถ้ามีการกู้ซื้อรถเข้ามาหรือเปลี่ยนจากคอนโดที่เช่าอยู่เป็นซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นมา สภาพคล่องคุณเปลี่ยนไปอย่างไร ถ้าสภาพคล่องแย่คุณไม่มีทางร่ำรวยได้นะครับเราไม่ต้องฝันไกลถึงความร่ำรวยเลย สำหรับใครที่สภาพคล่องไม่ดีเราจะคุยกันเรื่องของการจัดการหนี้ในตอนต่อๆไป อย่าท้อนะครับสภาพคล่องไม่ดีเป็นสภาวะการชั่วคราวครับ เราแก้ไขได้ แล้วพบกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ